กาคลานยองแยงยองแยงออกมาจากร้านร้านแกน้อยแกในวัดลงมาตึงแกตางกู ร้านแกในวัดเจอแกก็ใกล้ใกล้เพชรในวัดนั่นนี่ เล่นมึงวัดมาโยกแกบ้านโดนแล้วแล้วใกล้ใกล้เพชรในวัดแล้วออกมาเพื่อเรา อ๋อกูหางานเดี๋ยวเออ เดี๋ยวก่อยออกเกินอ้าว ออกอยากนั่นออกเพื่อให้เจือลำบากหรอก กูติ้งแล้วเดี๋ยวกูหันใจออกลืมหนังออกบนรถลืม แต่จริงกูไปปลายปลายานี่แต่ใจกูขึ้นรถเปรี้ยเหยียดผมเลยรู้ทึกใจตึงอนุสาวรีย์แล้วแค่น้อยภูเก็ต หนังออกลืมเออออกไปออกมาหนังออกลืมไปตึงภูเก็ตแต่ชวนเบียร์นุกาไม่ก็กระเป๋ารถกลับมันไม่ครับเตียนตำปลือเตียนนะก็ตัดสินใจนึกขึ้นได้ว่าล้านเบาเป็นการรถไฟอยู่ภูเก็ตปุ่น กมันควักรถไฟจากภูเก็ตลบมาทุราชเดี๋ยวที่พี่หนุ่ยใจเรา ภูเก็ตมันไม่มีรถไฟไม่ใช่เหรอ แต่มึงแรงใจไอ้เต่งเจือแล้วเนี่ยออก แม่มันมัดยอกแต่กูกว่าบ้าดิ กูเตรียมเกิดไม่เคยเห็นแกเคยแกขี้ออกไม่นู่นนี่กว่า แล้วออกจริงออกอีตาย ออกติดโลกไม่เดี๋ยวก็โลกกูไม่ละคนนึง โลกก็ไม่เรียนพุทธไม่ใช่ไม่เรียนกูให้เรียนต่างเพน โลกก็ ให้เรียนเพนให้เรียนต่างเพน ที่เจ้คนข้าโรงเรียนปลองกันหมด คนรุดตองในเตียนไม่ได้หนุ่งเธอกูให้หนุ่งไปตุ้งแหมไป ไปโรงเรียนเออใจเชื่อกูกว่าไปจะดกไปถึงโรงเรียนครูว่าได้ให้รับมาบอกพอ แล้วไปถึงโรงเรียนครูว่ายังไงใจแต่ตึงโรงเรียนมากกว่าจะเตรียมลูกต่อนี่อ๋อ กูด่ามาเตียนมาโรงนะ มาก็โตดกูก็โตดเป็นเออผมไม่รู้ว่าลูกตน มาแรงได้อ๋อกูลืมบอกมึงแล้วนะว่าน้องแม่กูคนรุดตองเจอมาอ้าว ไล่เรื่องจริงก็ไงพี่นี่กว่าบ้า ผมจะบอกให้พี่เท่งรู้ว่าผมนี่เป็นใครมาจากไหน แล้วมึงเป็นใคร พี่เท่งรู้จักใครบ้างที่นครอโยธยา นครอโยธยาคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกษัตริย์เอ่อโกสิน ม่อมแม่ ปินวดี แล้วราชโอรสกว่าใจเต็มนุอ่ะ ให้หนุ่น ใจนี่เราเตียวป้ารางวัลที่หนึ่งอยู่แล้ว ใจนี่ว่ากว่าใจเต็มหนุ่รัดนี่เออกราบตะไว้บังคมบรรยากาวงใจ สวัสดีพี่เท่งไหว้แต่หนุ่ยตะไว้บังคมนะกราบตะไว้ต่างแลมมาเดียวกัน ใจแล้วบังไว้ใจคมอีกนึงไหว้ต่างแลมไปเลย เหยียดแม่มไว้หน้าปากแหกไปเลย แล้วใจเกลียดแหละ ออกเราเรื่องเงินไม่พอนี่มาออกก็เป็นกว่าใจได้เรื่องเงินแหละ พี่เท่งกับพี่หนุ่ยคงจะไม่เชื่อเรากระหม่อมเชื่อไปเจ้าค่ะ พี่แตงเชื่อผมเชื่อกับ พี่หนุ่ยไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้ดู ไหนกระเป๋าเราอยู่ไหนพี่หนุ่ย เปล่านัวของอยู่ตรงนู้นต่างกล้องมึงก็กูไปได้นะ จริงก็ได้ถ่ายหนุ่ยกว่ามา โอ้ ในห้องดังเอาแลบอกเรากันในดุมจ้าบออก แล่เรามันไม่ใจมาเด้อเออ มันไม่ใจคนเด้อ ในห้องนะกลิ่นพิษกันแล้วกายตัวต่ำปลายรุดใจ จอดจริง นี่คือองค์ชายใช่ ผมคือคว้าชัยเทพนุรัตน์จากนครอโยธยาจริงเลยหนุ่ย ยีเกเด้ ยีเกปลือจงเครื่องแหละ กูติ้งแล้ววันก่อนน้อยหันแกที่ทุราชนี่แหละปีแล้ว กูจะเดินอยู่ในหันพี่ครับ พาผมไปตรงที่มหานครหน่อยวะ กลัวพาไปตรงยังไงเนี่ย ผมเป็นคว้าชายกูเลี้ยงนุ่มจีนยัยผมใจกูตื้อว่ากว่าใจเลี้ยงนุ่มจีนแต่กูเจอกันติ่งได้ไงก็ขวด พาผมไปตรงที่ราชวังหน่อยกูพาไปตรงตึงกันแล้วพี่ได้โรงยีเก คุยตอบก็ตอบเลยแล้วแม่มันโย ตัดสินใจที่หันขึ้นรถนี่กู